เฮลิคอปเตอร์ถึงเวลาอัดกันแล้ว ก็ ไปงัดหัวคมๆไปหมดเลย เอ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 
Хорошо, you've got.
Monkey พวกเราจะกลายเป็น monkey
มองขี้เหรอ เออจริงได้ว่ะมองขี้ <laughs> เนี่ยมองขี้
ไอ้ที่
มองขี้ บานาน่าเต้นนะ
monkey ไม่ไม่มันไม่ใช่ monkey เว้ยมันคือเมาคี เฮ้ย
บานาน่าเต้น
อะไรอะ แคมป์หมอสายแคมป์
มีแคมป์ไหมหรอเกมเนี้ยแคมป์ได้หรอวะ
นี่
ที่เขาเห็นแคมป์ส่วนใหญ่ตายหมดเลยนะ
Good shot! You got his head.
มั้ง
เอ้า snipe ด้านบนเหรออ๋อแคมป์อยู่ด้านบน
Banana
แล้วถ้า ตายมาก็ว่าจะปวดหัวเป็นไข้นะไม่รู้ว่าเป็นลมแดดหรือเปล่า
I love I love banana
เอ้า
โอ้เพื่อนดูปืนที่มันให้มาดิว่า เอ็ม หนึ่ง
เอ้า what
ให้ใจ
เฮ้ย <laughs> ยิงลอดหัวลึกนัดเลย
ปั๊บปั๊บ วู้ เอ็ม พี เก้า
เออแคมป์บังแล้ววะ
เงี้ยวใครสนใจปักธนูที่ฉันได้บ้างจ๊ะ
เฮ้ยอะไรเนี้ยอยู่ดีๆไม่ว่านี่โอ้โหหัวกระดิกดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
บูด บูด
โอ้ยไม่ไม่มีใครเป็นลมแดดเลยเหรอวะ
ปั๊บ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 
เป็นลมแดดไหมลิงไม่เป็นวะ
ดิ้งดิ้งดิ้ง
เฮ้ยอยู่ดีๆก็เป็นลมแดดหายไปเลย เฮ้ยคามุยไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย คามุย
เฮ้ย
ให้เขาตัง
เฮ้ยเฮ้ยเป็นลมแดดอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น
เขาตังเขาตัง เขาเห็น
อะไร
เห็น เห็นแม่มดกำลังยิงปืน
<laughs> ไม่ปรุงยากูถือ เอ เค เข้าไล่ยิง
อย่ายิงมั่วดิ
เฮ้ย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 หาคามุยไปแล้วอีกแล้ว
แม่มดโดนสอยหลัง
เฮ้ยเป็นลม แดดอีกแล้ว
Wow, you blew his brains out.
เฮ้ย
Nice.
เฮ้ยอยู่ดีก็บิน
Fuck you Thailand on the spy
<laughs> โดนด้วยไหม
forget the truth and the
เอฟ บีไอ open up
หายไปเลย กินกล้วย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 อืมโคตรอร่อยเลย
บานาน่าบานาน่าเต้นได้อะ
บานาน่า
กินบานาน่าแล้วมีพลังแล้วก็ยิงว่าวถูกมาด้วย
เฮ้ย นึกถึงมีมบานาน่าเลย
<laughs> ใช่
อากิดาบานาน่านะบานาน่านะบานาน่านะ
ตัวเดียวกันแหละตัวเดียวกันแหละตัวเดียวกันแหละ
นัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงหิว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  ลิงหิวเมื่อกี้ลิงหิว
ไอ้ข่วย
เมื่อกี้ลิงหิวลิงจะฆ่า
เฮ้ยสนใจสนใจลูกระเบิดสักหน่อยไหมสักบ้องอ่ะบึ้ม
หวัดดีแต่พ่อมดชอบยิงปืนมากใช่ไหมเอาหน้าไม้ไปกิน
ยิง
เออไอ้นี่มาจากยุคอนาคต เดี๋ยวเราต้องเอาหน้าไม้งัดจุดจุดจุดมัน
แทนที่ข้านั้นจะได้ยิงมันแต่กลับกลายเป็นเอา อาร์ พี จี อัดตัวเองและยิงตัวตาย
วัด สเก็ตบอร์ดอะ
ว้าวเจ็ดเจ็ด
เอ เอ เอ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  นี่ไงนี่นี่จะเป็นตำนานเว้ย
อ๋ อ
ขับมอเตอร์ไซค์ถอยหลัง
Fuck the what
เอเอเอไอ้นี่อยู่เซิร์ฟเดียวกันเปล่าวะ
เฮ้ย ให้ข้าตังสนใจไหมธนู
อ๋ออยู่เซิร์ฟเดียวกัน
arrow อะ arrow ธนูธนูสเตนอะสนใจไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยธนูสเตนอะ
ไม่ ไม่ไอ้เฮียกูจะเรื่องงานกลางมันดูน่าน่าสนใจดิ
สนใจไหม
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยแฮะ ทีมสีฟ้านะทีมสีฟ้า นะ
Kill them all. Make them suffer.
พิญญาชา อุ้ยหนูน้อยน่ารักซื้อมาดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีก็บินอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เบาจังวะ
ปืนนี่มันเบาแต่ว่ามันนั้นทำให้ทุกคนนั้นปั่นป่วน ถามว่าปั่นป่วนยังไง
กูมีความรู้สึกแปลกๆกับพ่อมดอีกฝั่งวะ <laughs> พ่อมดมันไม่ใช่ยาแล้วมันจะ อาร์ พี จี ได้ยิงแล้วอะ
เออกูปวดหัวว่ะ เนี่ย
โอ้บินอีกรอบแล้วโอ้ ไม่เอาคือไม่ได้สู้อ่ะบินอย่างเดียว งัดหัวคมๆอ่ะ งัดหัวคมๆเปล่างัดหัวคมๆเปล่า
อาร์ พี จี ทำให้ตูดของเขาไม่ออกนอกโหลด เงี้ยวตตตตตตต
<laughs> เมื่อกางเกงขาดเราจะระเบิดเวลาแล้วก็บินขึ้นไป
โอ้ ใครมันคิดเอฟเฟกต์การตายวะ
<laughs> มึงเอามาเองไหมฮะ
มันโคตรแย่เลย
<laughs> ขามุยไปเร็วอ่ะ
ปิม
หวัดดีแต่เพื่อนมาทำอะไรอยู่ด้านบนเหรอจ๊ะเป็นลมแดดเหรอ
คามุยอ่ะ
แหม แดดสมัยนี้มันแรงแรงเนาะระเบิดกระตุ้มตามตุ้มตามเลยอะ <laughs> แดดมันร้อนร้อน
เด็ดที่ เด็ดมันร้อนมากร้อนร้อนจนเต้นได้อ่ะ
Excellent, comrade. You won.
โคตรร้อนเลย
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยธนู
อยู่เนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงกลางอะ
ถ้ามันเลเควียมได้นะมึง เฮ้ยเอาเป็นทูสแคนไหม
ไม่เฮียกูจะเลิกตรงกลางอย่างเดียวกูจะเลิกตรงกลางอย่างเดียวแต่เขาชอบเล่นโหมดเดียวไง
เอาทูสแคน เอาทูสแคน โอ้ไอ้นี่ ถ้าถามว่ารอบต่อไปจะเอาอะไร
ไม่รู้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 
เออ
ไป เอ็ม วี พี แบบชิวๆอ่ะครับ
เอ็งจะเลือกสีอะไร
เขาว่ารอบนี้เอาสีแดงว่ะ
สีแดงเนาะ
Finish them quickly.
เอ้าเช็ดเคได้ Barrett
I'm fuck
เช็ดเคได้ Barrett
เช่นแค่
ถึงเวลางัดหัวคมๆแล้ว
ถึงเวลางานหัวคมคม
เชื่อดิ snipe ไม่ได้ใช้หรอก scope ไม่ได้ใช้หรอก อู้ damage หกร้อย
Hey, you got Excellent.
แรงไป
อืม Barrett ดาดา Barrett damage หกร้อยไม่ไม่ต้องเล่นกันแล้วงานเนี้ย
เฮ้ยเกิน
อืม
โอ้แต่ Barrett มันใช้ได้ครั้งเดียวอะไม่ได้แล้วอะ
ใครให้แคมป์ข้างบน
มันโป๊มัน
อืม
มันใช้วิชาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
งั้นกูไปแคมป์เนี่ย
หวัดดีจะ Barrett ทำอะไรอยู่ตรงนั้น
Хорошо, you got him.
จ๊ะ ให้ช่วยกันอ้าวปืนดีมาแล้วหวัดดีจะพ่อมดพ่อมดไม่ใช้จะใช้ปูนนะควรจะใช้
เฮ้ย ดูดิ ไอ้นี่
อาร์ พีจีมากกว่า
พ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงใครให้แคมป์ด้านบนเดี๋ยวก็ไปแคมป์ด้วย
มันโปรอะ
ห้ามไปแคมป์ข้างบนดิเดี๋ยวเขาไปแคมป์ด้วย
โอ้ทุเรศอ่ะ เออพ่อมดพ่อมดพ่อมดโอ้โอ้โหพ่อมดโอ้โหเรียนวิชามาจริงๆสินะ ไอเด็ก what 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 the fuck
หายเพื่อน
what the fuck
เพื่อน ข้างล่างมีอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ยลงมาข้างล่างดิมันมีอะไรด้วย
อ่ะดิ
อะไร อะไรอะออบบี้เหรอ
ออบบี้จริงๆแล้ววะ
มึงตกเม็ด แมว
ไอ้อาชีพเมนรับเกมเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะประตูอะไรอ่ะประตูสีขาวแล้วก็มี
อ้าวเกิดใหม่ไม่ได้แล้ววะ
มีเป็ด กด reset กด reset
อ๋อแล้ว แล้วท่า
Unbelievable!
ตาย
You lost a level.
เฮ้ยทำไมมันถึงมีประตูสีขาวกับเป็ดอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อะ
แต่คำถามของเขาก็คือมึงเข้าไปได้ไง
ดู ดูเขาอยู่ไหน ดู
ทำตัวเอง
no ดูฉันอยู่ไหน
มันเป็นอาชีมันเป็น Easter egg
เจ็ดดาว
โอ้โหพ่อมดโอ้โห
Nice headshot.
โดนงัดหัวไป
สกปรกที่เกิดไม่ได้ใช่จน
เออขอปืนดีๆได้ไหมเนี่ยเกม ขอปืนดีๆหนึ่ง อี เอ โอ้เดมอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมอยู่ดีพ่อมดมันเริ่ม epic กวะเพลงมันเริ่ม epic กวะพ่อมดอะ
ตึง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 บอกบอก
Хорошо, you got it.
เก็บหมดไหมเก็บหมดไหมเก็บหมดไหม เกือบหมดนะเกือบหมดนะ
แล้วนึงนะเขาเปิด
Wow, you blew his
โอ บี เอสของ
เอาเอาปืนพกธรรมดาเหรอโอ้โห
brains out. Nice.
วันหลังน่าน่าจะเอาหมัดเข้ามาไล่ชกน่าจะดีกว่า ปืนอะไรปืนมันช็อตแน่ๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยิงเทียนะแบบนี้
แล้วนึงนะเขาตังอยู่
ไม่ one shot เหรอ damage เก้าเก้าไอเกมสาระเลว <laughs> ยิงเทียนะละลีโคตรนานไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเกมสาระเลว
ตังตัง
แล้วกูจะฆ่าใครได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
Hey, you got him.
อ๋อยิงหัวมันจะแรงเหรอ
Excellent.
ตังตัง
อะไรวะ
ได้ไหมนะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเข้าในยิปมา
ไอ้อย่าเพิ่งออกดิ
ช่วยรอ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเขาเข้ามาใหม่เพราะว่าตอนนี้ เขาไปทำ
ติดโควิดเหรอ
เองไปอยู่
อ๋อรอเล่นเพื่อนผมมันติดโควิดไปเป็นชาติเสียแล้ว
Wow,
มาจอกันอย่างนี้โอ้เจ็บนะ
Nice.
<laughs> นี่ซองเลยอะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เออเจ็ดร้อย
You got his head. Hey,
เอายืนโง่เลยแล้วกัน
Excellent.
แป๊บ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  โอเคกลับมาละ บาย โอ้เล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่า หายเฉยเพื่อนหาย สักตาแล้วกัน
They are stupid to think they will win.
มา โอ้ปืนนี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก็เป็นลมแดดกันหมดหรอกเออ
You killed the stupid man with the knife. Good.
โอ้ย เป็นลมแดดอ่ะโอ้ยสลบไปเลย
เล่นด้วยเข้ามีดมีสตู
อะไรวะ
มีดมีสตูปิด
มีอะไรอีกวะ มันมีคนแค้น <laughs> ไม่ได้เอามีดไปต่อยมาเลย ไม่ได้เอามีดไปไล่เฉือนหรือเอามันไปต่อยเลยวะ มันแค้นเลยอ่ะมันเอามีดมาไล่จ้วงเขาเลยอ่ะอ๋อมันเป็นอาวุธเหรอไม่ใช่แน่ เอ้าโอ้โหแม่นเหรอเปิดโปรไงเนี่ย เฮ้ยเราเนี่ยเปิดโปรอัพแป้วเนี่ย โหไล่ยิงกันเป็นป้อมเลย อภิมหาเสียเปรียบสถานโลก โอ้เฮ้ยเล่นล่างอีกแล้วโอ้ไม่ได้เล่นล่างมันจะแน่ ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นลมแดดบ่อยจังวะ แหม่เปิดมิติใหม่กะคามุยเก่งจังวะกู กระสุนจะช้าไปไหน เฮ้ยเล่นไม่ได้เลยเจอ snipe นะ one shot one kill one kill one shot หวัดดีเจ้าพ่อมด แกก็ชอบ one shot ใช่ไหมล่ะ โอ้ยเกมจบแล้ว bye bye เฮ้ยน้ำดับไปสามเอง ไป let's go ไป